สวัสดีครับผม ก็สวัสดีทุกคนที่ชอบ องุ่นหรือปลูกองุ่น กำลังศึกษาองุ่นอยู่นะครับ อ๋อวันนี้ผมก็จะมา ตัด พาตัดกิ่งองุ่นก็คือพามาดูกิ่งก่อนนะครับก่อนที่จะตัด ว่าสภาพกิ่งเขาเป็นยังไง การหยุดยอด มันได้ไหมครับผม ก็อย่างแรกเลยครับองุ่นนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์ Black Opal นะครับปลูกอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็เราปลูก ในโรงเรือนเป็นกรีนเฮาส์นะครับ ก็เราได้ทำการ สะสมอาหาร ให้กับต้นองุ่นนี้นะครับ แล้วก็งดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะตัดแต่งกิ่งหรือเขาเรียกว่าการ pruning นะครับหรือทำสาวให้องุ่นใหม่ให้เขาออกลูก ครับ องุ่นนี้ ก็คือช่วงสะสมอาหารนะครับผม ให้ปุ๋ยทางดิน เป็นสูตรเดิมของผมนะครับก็ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับให้ทางดิน ครับผม ก็ให้ไป เอ่อสามอาทิตย์นะครับรอบนี้ผมบำรุงสามอาทิตย์ ก็ให้ปุ๋ยแค่สองรอบเองนะครับให้ทางดิน ครับผม ส่วนทางใบครับผมก็เน้นเหมือนเดิมครับ ปุ๋ย ทางใบก็เน้น ตัวกลางกับตัวท้ายสูงๆนะครับ ตัวหน้านี้ไม่มีครับศูนย์อย่างเดียว การหยุดยอดนะครับ ยอดเขาก็หยุดเดินนะครับหยุดเดินไปแล้ว นี่นะครับ ไม่มียอดเดินเขาทิ้งยอด ไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการหยุดยอดได้สวยงามมากทีเดียว ไม่มียอดเดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองโรงติดนะครับที่ปลูก ครับผมก็ยอดสามารถชนกันได้ครับไม่มีปัญหาก็มี เอ่อคนสอบถามมาเหมือนกันว่ายอดชนกัน ก็ยอด เขาชนกันได้ครับเราจัดกิ่งให้เป็นระเบียบให้เขานิดหนึ่งแค่นั้นเอง ครับผม อันนี้ผมก็ปล่อย เพราะว่า ตอนเขาเริ่มห้อยลงมาเนี่ยองุ่นมันสุกผมก็เลยปล่อยเข้าไปไม่ได้จัดการเรื่องกิ่งเขาต่อครับ สำหรับกิ่งองุ่นที่เหมาะสมหรือพร้อมที่จะตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็คือ สำหรับผมนะครับ ก็คือนี่ฮะจะดูที่ใบกับกิ่งเป็นหลักนะครับ เนี่ยเวลาเราหักกิ่งดูนะครับ เป็นไงครับเสียง จะดังปักปักนะครับแบบ หลุดออกมากับมือเราครับ นี่ครับ ลักษณะหักกิ่ง แล้วกิ่งเขาก็จะเบาครับ ถ้าเราเอานิ้วดีดดู เนี่ยก็จะเบาๆครับ ก็คือเขา องุ่นเขาหยุดการ ดูดน้ำเพื่อจะไปลำเลียงต้นไปแล้วก็คือเขาหยุด กินอาหาร แต่เขาสะสมอาหารไว้ครับ ถ้าเขายังดูดอาหารอยู่หรือดูดน้ำดูดปุ๋ยอยู่ ยอดเขาก็จะเดินนะครับ ยอดเขาก็จะเดินต่อไม่หยุดนะครับ แต่ถ้าเรางดน้ำได้ สะสมอาหารใช้ปุ๋ย หยุดยอดเขาได้ เขาก็จะหยุดยอดปุ๊บเขาสะสมอาหาร เขาก็จะเริ่มคลายน้ำจากลำตัวจากต้นเขาออก เพื่อให้กิ่งเขาเบา เพื่อการสูญเสียพลังงานของเขาครับ แล้วเขาก็จะสะสมอาหาร ให้กับตัวเขาเอง นี่ครับดูกิ่ง ครับ นี่ก็กิ่งสมบูรณ์ ลักษณะนี้เป็นกิ่งแก่นะครับ กิ่งแก่ไปแล้วหลุดร่วงไปบ้างครับ อันนี้ผมงดน้ำสามอาทิตย์นะครับ บำรุงสามอาทิตย์ งดน้ำสามอาทิตย์ รอบนี้ ลอง ใช้เปลี่ยนเทคนิคการทำดูนิดหนึ่งครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพ ต้นจากมุมสูงด้านบนนะครับ เนี่ยหัก ดังดีมากเลย แสดงว่าเรางดน้ำเขาได้ สมบูรณ์นะครับ ใบเขาก็จะทิ้ง ก็คือ พอดิบพอดีแล้วนะครับ ใบหลุดร่วงหมดที่ว่าอยู่ติดกับกิ่งหลักนะครับหลุดร่วงหมด แต่ถ้ามาปลาย ปลายยอดเขาก็จะเขียวอยู่ครับ เขาทำการทิ้งใบ ไปแล้ว ทดสอบกิ่งครับ เห็นไหมครับ มันจะเบาๆ เสียงดังแบบเบาๆ เหมือนไม้แห้งนะครับ องุ่น เขาหยุดการดูดน้ำไปแล้ว ยอดก็ดูเห็นไหมครับ ไม่มียอดเดิน สังเกตดูมันจะไม่มียอดเดินเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ยอดเขาหยุดเดินหมด ก็ผมเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทางใบนะครับ ให้ ไปเลยนะครับ ตัวกลางกับตัวท้ายสูงๆนะครับ ตัวหน้าศูนย์ แล้วเราก็บวกกับอาหารเสริมให้เขา นะครับ หรืออาหารรองก็ได้ ก็บวกกันเข้าไปให้เขาสักรอบสองรอบ แล้วก็หยุดไปนะครับ เพราะว่าช่วงเขา ติดลูกติดผลผลิตให้เรานี่เขาใช้พลังงานไปเยอะนะครับ เขาก็เลย ต้องการเอามาคืน เราต้องบำรุงเขาคืนนะครับ เขาพูดไม่ได้แต่เขาแสดงอาการ ให้เราได้เห็น ครับ นี่ก็เป็นกิ่งที่สวยสมบูรณ์ดูตาดอกได้ครับ นี่ถ้าดูดีๆ สวยมากตาดอก ครับ สมบูรณ์ครับ เลี้ยงกิ่งได้สมบูรณ์ กิ่งเท่าๆกันครับ ไม่มีกิ่งไหนใหญ่มากเกินไปหรือเล็กเกินไปนะครับ ครับ ถ้าใครสงสัยหรืออะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีให้ความรู้ครับ นี่ดูกิ่ง ครับ มัน สมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับนี่ รอรอตัดกิ่งอย่างเดียว ก็วันนี้ผมก็จะตัดให้เสร็จไปเลยนะครับ ก็เราได้ทำการพักต้น ประมาณเอ่อสิบ สิบห้ายี่สิบวันนะฮะ ก็ได้บำรุงต้นเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บำรุงต้นก็จะเป็นทางดินก็จะเป็นปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ตัวนี้ฮะทางดิน ส่วนทางใบผมก็เน้น ตัวกลางกับตัวท้ายสูงๆแต่ตัวหน้าก็จะศูนย์ครับ เอ่อผมใช้อยู่ที่เอ่อปุ๋ยสูตรศูนย์ ห้าสิบสอง สี่สิบสาม ตัวนี้ครับ ก็ใช้ ทางใบครับ วันนี้ก็ได้เวลา ตัดแต่งกิ่งกันแล้วครับ ก็ตัด ก็ ช่วงนี้ก็ตัด ผมตัดกึ่งสั้นกึ่งยาวนะครับ ไม่ได้ตัดสั้นเลยทีเดียวครับ ก็คือผมตัดกึ่งนะครับ ว่ากึ่งสั้นกึ่งยาวยังไง ก็อยู่ที่ตาที่หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวมาเลยตาที่หนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้ตาที่สี่ตัด ปั๊บ ไปเลยฮะเนี่ย ก็คือจะไม่ตัดยาวไปเลย ก็จะตัดอยู่ประมาณนี้ อย่างกิ่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกิ่งหลัก กิ่งหลักออกมาก็เนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ก็ตัดอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้สั้นไปไม่ได้ยาวไปฮะ อยู่ที่พอดีพอดี ตัดเสร็จก็จะโล่งเลยครับ อืม ตัดเลยครับ ตัดอย่างเดียวครับงานนี้ เจอปุ๊บตัดปั๊บ <laughs> ครับผมก็สำหรับคนที่กำลังศึกษาเรื่ององุ่นหรือสนใจ การทำองุ่น หรือหาเทคนิค การปลูกองุ่นให้กับของตัวเองนะครับ ของผมก็ เทคนิคของผมก็แค่นี้ครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ ปุ๋ย ผมก็ใช้แค่สองสูตร ปุ๋ยทางดิน นะครับ ใช้แค่ปุ๋ยสูตรเสมอกับแปดยี่สิบสี่ สองตัวแค่นั้นเอง ไม่ได้เยอะครับ ก็คือถ้าเยอะแล้วมันก็จะ ยุ่งยากตัวเอง ครับ ทำให้ง่ายๆ เข้าใจพืชเยอะๆเข้าไว้ดีกว่าครับ ก็จะง่าย นี่ก็ตัด ตัดออกก่อนฮะ รกยาว ตัดไป สังเกตดูกิ่งนะครับ ตัดนี่ ปุ๊บเนี่ยดังครับ อืม นี่มันเป็น เขาเรียกว่ากิ่งแห้ง แห้งมากเลยครับกิ่ง เนี่ยกิ่งก็จะแห้งมาก ลักษณะกิ่งใบก็ แก่ นะครับ อย่างใบนี้แก่ก็จะมีขี้ฝุ่นหน่อย นี่ แก่สมบูรณ์ ส่วนใบที่ติดกับกิ่งหลักก็เหี่ยวไปเลย เหี่ยวไปในตัวของเขาเลย ครับก็ถือว่าเป็นการสะสมอาหารได้ สมบูรณ์ ครับผม ก็ยังวันนี้ก็ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ตอนนี้ก็ตัดคนเดียว ก็จะตัดสักโรงหนึ่งให้เสร็จ ส่วนนี้ก็ค่อยวันถัดไปฮะ ก็ทำง่ายๆครับ การตัด กิ่งก็จะง่ายเพราะผมจัดเป็นระบบ ให้เขาได้ ไปทิศทางเดียวกัน เราก็จะ ตัดง่าย ไม่ยุ่งยากครับ ผมทำคนเดียวครับนี่ ตัด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวครับ วันนี้ อย่างกิ่งนี้อันนี้เป็นกิ่งหลักมาฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตา ตาที่ห้าสวยก็ เอาที่ห้าไป ครับส่วนกิ่งนี้ ลิใบก่อนครับ ดูฮะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งหลักมานะครับ กิ่งหลักเราก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาที่สี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ สี่ห้าก็สวยพอๆกัน หกยิ่งสวย เก็บไว้ผลผลิตดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราปลูกองุ่นยังไงก็ต้องการผลผลิตครับ ก็สำหรับคนไหนที่สงสัยนะครับ เกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งองุ่นก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ เพราะว่าผมเองก็จะตอบเท่าที่ผมรู้ครับ เพราะว่าแต่ละที่ก็คือผมยอมรับว่าการทำองุ่นแต่ละพื้นที่ ซึ่งแบบมีความแตกต่างกันโดยชัดเจนเลยครับ ก็ผมเองก็ไปศึกษาข้อมูลหลายๆพื้นที่เหมือนกันนะครับ อย่างแถวโครงการหลวง แถวภาคกลาง หรือที่เขาปลูกกันเยอะก็วังน้ำเขียวเขาใหญ่แถวนี้เขาก็ปลูกเยอะ ซึ่งแต่ละที่ผมบอกเลยว่าการตัดแต่งกิ่งองุ่นนั้นแตกต่างกันมากเลยครับ โอ้ อยู่ที่เราจะมีเทคนิค เขาเรียกแต่ละที่เขาจะมีเทคนิคในการตัดแต่งกิ่งของเขานะครับ อยู่ในตัวของเขา ซึ่งเราสามารถประ สามารถประยุกต์นะครับ เอาความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาใช้ ครับผมก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เลือกตัดแต่งกิ่งองุ่นนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ